มะนาว
โอ้เหรอโอ้เกือบจะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกือบจะใส่ไอ้นั่นให้เนาะเกือบจะใส่ไอ้พี่ผงให้โอ้ยลืม
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวได้ถ่ายรูปป้าอยู่ด้วยนี่
เอาอย่ามาถ่ายรูปป้าเถอะ
เอาก็ไปโชว์หน่อยเนาะ
เราจะไปโชว์อะไรเขาโอ้ยนอกป้าอย่างอายเด้อจะบอกให้
โอ้ยเขาจะได้รู้ว่าป้าทรัพย์คนไหนเขาจะได้มากินถูก
เออ เออทำอะไรป้าโอ้ยอยากอาย
ไม่ติดป้าก็ได้เดี๋ยวติดเขียงนี่อะ ดูท่าหั่นเนื้อของป้าทรัพย์นะคะ กับฝีมือค่ะ
โอ้ โอ้ยเนาะ
เชฟมือหนึ่ง
ปุ๊กมือหนึ่งเขาบอกให้ไปขึ้นป้ายใหม่ว่าลาบนัว
โอ้โห
ลาบ
อ่ะแล้วอันนี้ป้ายอะไรนี่ไม่ได้อ่านสักที
ไม่ได้อันนี้ป้าป้าป้าไอ้ลาบก้อยเฉยๆไม่ใช่นั่นนี่
อ๋อ
เป็นลาบก้อย
เอาชื่อป้าทรัพย์ซะ
เหรอ
เออ
จะไปอย่างนั้นเหรอ
ชื่อชื่อเราชื่อดี
โอ้ โอ้ยหน่อไปให้ป้าขึ้นซื้ออีกล่ะ
เออ
ป้าก็ซื้อซื้อมอนอยู่ที่
อ่ะชื่อชื่อเราดี
ป้าก็ซื้อมอนอยู่ว่ามันว่าซื้อขี่ไล่มาติ
ป้าเอามาปรุงใกล้ๆหนูหน่อยหนูจะได้ถ่ายเออ
เอา
ต้องถ่ายทำเด้
โอ้ยเนาะลูกก็ได้ร้านก็ได้
เนี่ยปลานิดนึง
ถ่ายทำกันเลยแสดงโอ้ยเนาะ
ก็ ก็มะนาวมะนาวสดๆนะคะร้านนี้ไม่ใช่แบบว่ามะนาวขวดนะคะ
อย่าไปบอก อ่าฮะน้ำมะนาวสดอย่าไปใส่มะนาวขวด
เออ เห็นกันจะจะ
มะนาวไอ้นั่นมันจะหอมมันจะมีรสชาติเนี่ย ไม่ค่อยเผ็ดเนาะ
ค่ะ นี่ผงนัว
โอ้ยเนาะ
แต่ว่าฝีมือป้าทราบดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องใส่ก็อร่อยค่ะ
อ่าฮะ เออ
แต่เราก็บังคับให้ป้าทรัพย์ใส่ค่ะ
เออ
มาดูตามมาดูป้าไปไหน
ก็เราบังคับป้าเนาะ ป้าลืมใส่อะไรไหมบอกว่า เอาไปชิมดูบ่
ไม่หรอกป้าชิมโลด ชิมเหมือนแดตังจังกึมเลยค่ะต้องหลบชิม
อ่าต้องหลบตัวนอกไป
มารยาทดี
ไปไอ้นั่นน่ะเขาก็มองเห็นอ้าว ป้าทำไมชิมให้คนดูเนี่ย บางคนไม่รู้ไอ้นั่นก็ว่าป้าโอ้ย อันนี้ข้าวคั่วนะคะ
ครัว
โอ้ยกินมันบอกแล้วนะหนู
<laughs> ป้าเล่าเรื่องกลิ่นให้เขาฟังสิอะ
อร่อย อ้าวกินมันอร่อยแล้วนะคะ
มัน เออ
อ่า
คือว่าป้าทรัพย์นี่ชำนาญในการทำอาหารมากนะคะ แบบแกดมกลิ่นแกก็จะรู้
อ่า โอ้ยไม่ต้องเผ็ดมากนะคะ
<laughs> ค่ะป้า
โอเค ดูถ่ายทำหน่อยดูสิฮะ
<laughs> ได้กลิ่นก็รู้ค่ะ ไม่ต้องชิมค่ะร้านนี้แม่ค้าอุ้ย
เออได้กินก็รู้ โอ้ย
โอ้ยใครมาปาระเบิดแถวนี้บอกใช่กรุงเทพด้วยนี่
อ่า
อุดรด้วยนี่ อินการเมืองมาก
โอ้ยป้าก็ตกใจว่าไอ้นั่นระเบิดหรือเปล่าขวดเบียร์ระเบิดหรือเปล่า ป้าว่ามันขวดเบียร์เขามันระเบิดเหรอ
อันนี้ก็เสร็จแล้วลาบ
กำลังตอนนี้กำลังใส่ถุงอร่อยแล้วไม่อร่อยก็อร่อยเองโลด
อืม อร่อยอยู่แล้ว อร่อยไม่อร่อยก็อร่อยอะค่ะ
อ่าไม่อร่อยก็อร่อยเลย โอ้ยป้าก็ได้
อันนี้ก็ต้ม อ่ะ มา อ่าน ต้มเนี่ย พี่ตาจะกินแต่ตรงลิ้นมันค่ะ
เอาเอาเอาพวกไหนมั่งอะต้ม
ฮะ เอาไส้ เอาไส้กับลิ้นบ่
เอาไส้กับลิ้นเนาะพวกเนื้อเนื้อเนาะ
จ้า จ้า
โอเค
อย่าลืมนะล่ะ นิดเดียวเด้อล่ะหันสิขาดทุนแค่สามสิบ
เออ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 โอเคโอเคโอเค
เอาไส้ติดมัน
อ่าฮะติดมันติดเนื้อ
จ้า ติดมัน
เบอร์หน่อยจะเป็นไทยทำป่าเป็นทุกอย่างเนาะป้าก็อยากอายเด้อสิบอกให้
เอาเอาออก อ๋อ โอ้ย สิอยากอายจังใดเนาะ ประสับอยากอายไผสิ อืม สิอยากอาย อุ๊ย ไม่ไม่ไม่ มองผ่านกล้องไม่ไม่เห็นก็เลยชะโงกไปมอง ไม่ไม่มันน่ากินอ่ะนะ วันนี้เนื้อคือสวยแต่
อ่ะก็สวยแต่เนาะ
ตกตะลึง
เออต้องคนทำก็ยังสวยเนาะคนมาซื้อก็สวย
อัน อัน เพิ่นตกกระเทินได้นี่ เพิ่นไฮไลท์ได้นี่ บอกว่าให้สามสิบสามสิบซอยเอาซอยเอา
เออ เออเออ เออก็เอาก็ก็คนมักเอ็น
เอา
อะไรนะมักยออะไรนี่แหละ
ไส้ด้วยนะจ๊ะไส้
เหรอ โอ้ยป้าก็ได้ เออเดี๋ยวป้าจะเพิ่มไส้ให้อีก ไปเจอไส้อยู่ในเอกหม้อ ขวดเบียร์เขาระเบิดมันก็เลยดังบอก ตอนนี้จะทำให้ร้อนๆให้กินร้อนๆนะคะน่ากินนะคะ
อันนี้พอก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกว่าต้มจะ ต้มจะเดือดอ่ะ มันจะนาน คลิปมันจะยาว
อ่า
พี่ตาขี้เกียจไปตัดต่อพี่ตาพอแค่นี้นะคะ
โอเค